สานต่อความฝัน อาชีพในอนาคตของคนรุ่นใหม่ กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย พร้อมต้อนรับคนรุ่นใหม่ที่มีความฝันต่อยอดสู่อาชีพในอนาคตกับ สี่ หลักสูตรสาขาวิชา หลักสูตรสาขาวิชาสถาปัตยกรรม สานต่ออาชีพสถาปนิกในบริษัท หน่วยงานราชการ และรัฐวิสาหกิจ เป็นที่ปรึกษาวางแผน วางผัง ออกแบบรับเหมาก่อสร้าง ควบคุมงานก่อสร้าง และอาชีพอิสระสถาปัตยกรรม ต้อนรับคนรุ่นใหม่ จบระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สายวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และอังกฤษคณิตศาสตร์ ระดับปวช ประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรม ช่างเทคนิคสถาปัตยกรรม ช่างโยธา ช่างก่อสร้าง ช่างสำรวจ ช่างอุตสาหกรรม หรือสาขาที่เกี่ยวข้อง หลักสูตรสาขาวิชาการออกแบบแฟชั่นและสิ่งทอ สานต่ออาชีพในฝัน นักออกแบบแฟชั่น นักสร้างแบบตัดเย็บ และการออกแบบสิ่งทอ นักออกแบบเครื่องแต่งกายเพื่อการแสดงและโฆษณา และนักออกแบบกิจกรรมการแสดงแฟชั่น ต้อนรับคนรุ่นใหม่ จบระดับมัธยมศึกษาตอนปลายทุกแผนการเรียน หรือเทียบเท่า สาขาวิชาการออกแบบแฟชั่น หรือระดับปวชทุกสาขาวิชา หลักสูตรสาขาวิชาทัศนศิลป์ สานต่ออาชีพคนรุ่นใหม่ ผู้สร้างสรรค์งานทางศิลปะ ผู้สอนศิลปะ นักวิชาการด้านศิลปะ นักออกแบบทั่วไป ธุรกิจส่วนตัวด้านศิลปะ และฝ่ายศิลป์ในหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ต้อนรับคนรุ่นใหม่ จบระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ทุกแผนการเรียน ระดับปวช ทุกสาขาวิชา และระดับปวส สาขาวิชาศิลปกรรม ได้แก่ จิตรกรรม ประติมากรรม ศิลปะภาพพิมพ์ และศิลปะไทย หลักสูตรสาขาวิชาการผังเมือง สานต่ออาชีพนักผังเมือง การออกแบบนักผังเมือง นักวิเคราะห์งานผังเมือง นักวิเคราะห์นโยบายและแผนนักพัฒนาชุมชน นักวิชาการด้านแผนที่และภาพถ่าย นายช่างเขียนแบบ นายช่างโยธา นักสำรวจ นักวิจัย และผู้ช่วยนักวิจัย ต้อนรับคนรุ่นใหม่ จบระดับมัธยมศึกษาตอนปลายทุกแผนการเรียน หรือระดับปวชทุกสาขาวิชา คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย พื้นที่ต่อยอดสานฝัน คนรุ่นใหม่สู่อาชีพในอนาคต เราร่วมกันสร้างชุมชนแห่งปัญญา รักวัฒนธรรม สร้างสรรค์นวัตกรรมสู่สังคมยั่งยืน Smart Learning Smart Life Smart Culture มาสานฝันสู่ความสำเร็จร่วมกัน คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย